บ้านน้ำหม่ำป่วยบ่อยแบบ
หรือน้ำมัน
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็ไม่รู้จะบอกอะไรว่ามันมันไม่ใช่ บางที <coughs> ไอ้ลงก็ไม่ได้ว่าหรอกนะเอาลงที่มันใช่ถ้าลงไม่ใช่มันก็
อืม
แล้วไปไหนก็มีแต่คนถามหายดีแล้วเหรอ มันเป็นภาพเก่า มันก็เอามาลง ไม่รู้มันอยากได้วิวอะไรนักหนาก็ไม่รู้
เนาะ
ส่วนตัวเครียดและซีเรียสกับ
ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสกับมันหรอกแต่ว่ามัน ขอบคุณสักคำยังไม่มีเลย
อืม
ก็ช่างมันเถอะมันก็บ้านเรากฎหมายมันไม่มี ที่จริงอ่ะผมว่า มันต้องมีกฎหมายรองรับกับพวกที่เอา ของเข้าไปลงที่มันไม่ใช่ของตนเอง มันไปจดเป็นชื่อของมันอย่างเงี้ย
ที่มันรู้มัน
แล้วหม่ำไม่คิดเอาเรื่องเลยเหรอ
ฮะ
แล้วหม่ำไม่คิดเอาเรื่องเลยเหรอ
มันน่าจะได้อะไร ก็ได้แค่สงสารมันนั่นแหละมันก็คงได้จากตรงนั้นแหละมั้งมันก็พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันนั่นแหละ ก็โอเคแต่อันไหนที่มันไม่ใช่ก็ ก็อย่าไปลงเลยเออ พอลงอะไรปั๊บก็ดูดออกไปแล้ว
อืม
เบื่อ
มีหลายคนก็ดาราก็โดนหลายคนเหมือนกัน
เบื่อไม่เจออะไรแบบนี้บ่อย
มันก็ไม่ได้เบื่อหรอกเพราะผมไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่แล้วไงมีแต่คนเล่าให้ฟังไง เพราะผมไม่ชอบดูอยู่ไม่ชอบนั่นอยู่แล้วไม่ชอบคอมเมนต์ใครอยู่แล้วไง
แสดงว่าคนมาทักเราเยอะเหมือนกัน
ก็บอกว่าทำไมป่วยหายดีแล้วเหรอมันเป็นภาพเก่า
ๆเออ
อืม
ภาพนานแล้ว
อันที่กับคำว่าแบบว่าป่วยหนักแบบว่าห้าสิบห้าสิบเออ
ใช่ คนเขาก็ บางทีก็ไม่รู้จะบอกยังไงกับแฟนๆ เอฟ ซี ว่าถ้าถ้าถ้าจะจะดูผมมันก็ดูได้ที่ช่องเมียผมกับช่องลูกสาวผมแค่นั้นเลย นอกนั้นไม่ใช่
ยืนยันว่าเรายังฟิตปัง
ก็โอเคอยู่ ได้อยู่
ไม่อาจจะเป็น
เตะปี๊บก็ยังดังอยู่ เตะปี๊บก็ยังดังอยู่
เตะทีละห้าใบหนึ่ง
โอ้โห ไม่หรือว่าเขาคิดว่าเราแบบเฮ้ยมีข่าวแบ่งมรดกลูกลูกหลานอะไรเงี้ย อาจจะป่วยหรือเปล่านู่นนี่นั่น
มัน มัน ไม่จะพูดยังไงไม่มีคำเลยที่จะพูด
<laughs>
เอาไงใครอยากดูก็ดูไปแต่ถ้าใครอยากดูผมจริงๆก็ช่องเมียผม
เออ
<coughs> กับช่องลูกสาวผมแค่นั้นแหละ
แต่จริงอยากบอกเลยคนพวกนี้บ้างที่แบบว่ากูข่าวตลอดเลย
บอกมันไม่ได้หรอก มัน สิวมันยังไม่ขึ้นเลยมันด้านอยู่แล้วตัวมันน่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงจะบอกยังไงขอบคุณสักคำยังไม่มีเลย
ถือว่าเป็นการต่ออายุให้เราได้ไหม
มันก็ถ้าเราคิดแบบนั้นก็ใช่แหละคิดแบบนั้นก็โอเคแหละถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะนะไม่คิดอะไรเยอะ
แต่เราไม่รู้สึกว่าเขามาแช่งหรืออะไรเรา
ไม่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 ผมไม่คิดไม่คิดแบบนั้นก็ก็ ถ้าอยากลงอ่ะก็เอาให้มันเออให้มัน โอเคหน่อย เป็นภาพเก่าแล้วคนเขาก็ตกใจกันนึกว่าผมจะตายเลย
อืม
ก็โอเคครับก็โอเคปกติดีทุกอย่าง
ปีนี้จะหกสิบแล้ว
หกสิบพอดีเลย
อ่าเป็นไงบ้างหกสิบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ได้หกร้อยแล้วนี่
ได้เบียร์ชนะแล้วเบียร์
รับเบี้ยแล้ว รับเบี้ยแล้ว
ได้ เบี้ยแล้วหกร้อยแล้ว
อืม
ได้พี่แล้ว
เป็นไงบ้าง
ทำอะไรบ้างคะหกร้อยทำอะไรบ้างพี่
หกร้อยก็ไว้ให้หลานนี่แหละแบ่งคนละสามร้อย
<laughs>
คือหลานหลานสามเราสาม
คนละสามร้อยใช่ให้หลาน
อ่ะแล้วตัวเองได้ใช้อะไรไหม
อะไรนะ
ตัวเองได้ใช้อะไรไหม
ก็ก็ไม่ได้ใช้อะไรไม่ค่อยได้ใช้เลยหรอก
อืม
ส่วนใหญ่ก็ แค่นั่ง ที่บ้าน ข้าวเหนียวต้มตำก็มีเท่านี้แหละไม่ได้ไปไหนแล้วก็ทำกับข้าวแจกเรื่องคนนี้วิธี
ค่ะ ตลาดคนละสามร้อยนี่ถึงหลานจริงๆใช่ไหม
น่าจะน่าจะถึงครับถึงถึงอยู่แล้ว
ไม่น้ำมดไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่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 ให้ไม่ให้ให้มันหาใช้เอง เพิ่งวันเกิดหลานเมื่อสามสี่วันที่ผ่านมา
ก็คือเอาเบี้ยให้เลย
เออจะเอาเบี้ยให้เลย
เมียน้อยใจแล้วเนี่ยไม่ได้อะ
เมียน้อยที่ไหน
เมียน้อยใจ
เมียน้อยใจ
โอ้โห
แต่หายแวบเลย
แล้ว ที่หลังใจมาต่อต่อกันเลย
เออยังไง
ที่หลังเมียน้อยใจคือต่อต่อกันไปเลยเมียน้อยใจต่อกันมาเลยเมียน้อยใจเลย
เออ เออ
ตกใจ
เออยังไง
ได้ยินคำนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
มันสะท้อนจิตสะท้อนใจครับมันสะท้อนจิตสะท้อนใจครับ
แล้วยังกลัวอยู่เหรอเรื่องนี้
ไม่ใช่ไปกลัวแล้วมันก็เป็นเรื่อง นานมาแล้ว
โอ้โห
นานมาแล้วนาน
กี่วันคะกี่วัน
เมื่อสี่ห้าวันนี้มัน ปะ
แล้วลูกกลัวไหมเมียน้อยใจอ่ะ
ก็กลัวสิเมียน้อยเนี่ย
เมียน้อยใจกลัวไหม
เมียน้อยใจเนี่ยใช่
ตกลงกลัวเมียน้อยหรือกลัวเมียน้อยใจ
กลัว กลัวเมียหลวงใจมันเนี่ยกลัวเมียหลวงกลัวใจมันน่ะ กลัวเมียหลวงใจมันนี่แหละกลัว
ไม่ อย่าพูดว่าเมียหลวงเมียน้อยสิเดี๋ยวเขาคิดว่ามีมีมีน้อยจริงนะ
อ๋อ
เออเรื่องของคนคิด ไปไป
ไปเชียงราย
โอเค
ไปไปกลับเชียงรายแล้วไป
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ไป
ขอบคุณนะมัม
ครับไปไป
น้ำหนึ่งให้ด้วยถ่ายรูปด้วยนะ
ค่ะ อ่ะแล้วมาถ่ายรูปแป๊บนึงเออ
ไป
น้ำมันกล้องนี้นะคะกล้องหนูนะมาก